เดี๋ยว สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับในวัน ว่างๆนะครับ
ไม่ว่างเท่าไหร่ครับเพราะว่าดึกมากแล้วฮะ
ไม่ว่างเท่าไหร่ ดึกแล้วฝนก็ตกด้วยเนี่ยช่วงนี้
อืมน่าจะ
หน้าฝนนะ
เออ
ก็ นานๆจะได้มาถ่ายคลิปทีนะครับ
ครับผมกว่าจะหาเวลาว่างกันได้นะฮะ
ก็เราก็เข้าในช่วงของเราเลยดีกว่า ช่วง เกรียนกล้า
ท้าตำรวจ เอ้ย
มาครับ
ครับผม
เกรียนกล้าท้าเกมวันนี้นะครับทุกคน
อ่า
เราไม่มีอะไรมากเราแค่อยากจะลองขอว่าใครเก่งกว่าใครนะครับ
เฮ้ยเก่งพี่ผมไม่เคยแพ้อยู่แล้วเรื่อง
เพื่อนเพื่อนพี่นี่เขาเรียกว่าโคตรเซียนว้าวเฮ้อ
ใช่เหรอ เซียนนี่แบบอื้อหือแบบมีปล่อยพลังนั่งสมาธิอย่างงี้ป่ะ
เอาไว้ก่อน
อ้าว
เรานี้เราจะมาเล่นนี่ครับป๊อกเด้งครับผม
อืม
ป๊อกเด้ง เดิมพันคือแป๊บเซ่
นี่ครับผม
ใครแพ้นะครับ กินไปหนึ่งเหยือก
ครับผมนี่ประมาณนี้ใต้นี้
นี่แค่ขีดนี้พอโอเค
ใครคิดนี้บอกถ้าเอาแล้วอาจจะตายได้
น้องโฟกเทเลยครับ
จัดไปครับ
เทเลยครับเทเลย ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนี่สิแต่ผมเป็นเซียนได้ไงก็ไม่รู้
อ้าวได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ เทไปเทไป
โอ้โห
นะครับคลิปนี้ก็ น้องๆที่ดูนะครับก็ฝากผู้ปกครองนะครับมานั่งดูด้วยนะครับ
ครับผม
เผื่อผู้ปกครองจะได้ลุ้นด้วยเรา <laughs> ลุ้นกับพวกเรานะครับลุ้นไปด้วยกันไม่ใช่นะครับ
<laughs> ลุ้นไปด้วยกันครับ พี่เยอะนะเนี่ย
ก็เยอะอยู่นะ
ผมว่าเหยือกเดียวมันว่ามันเกินไปเลยพี่
นี่เอาแค่ขีดล่างพอนั่นแหละพอ สงสัยเราได้เล่นสองรอบอ่ะ
พี่นี่มันเกือบ2 ลิตรแล้วพี่
มา
อันนี้ก็ปาไปครึ่งนึงแล้วนะ
อันนี้ครับบทลงโทษเรานะครับ กินนี้นี่ก็จุกนะกินไม่พักกันนะ
1 ลิตรนะ
สับไพ่เลยดีกว่าไม่รอช้า
โอ้โหพี่จะข้าวแล้วนะ
ไพ่แตกเลย ผัดกะเพราไหมจ้าผัดกะเพรา
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
สับเก่ง
เอ้ย
มาอันนี้ปอกเก้านี่คือกินเลยนะ
อ่ะจัดไปดิปเก้านี้ใครปเก้านี้คนแพ้หยกเลยนะ
อ่ะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ผมไม่ได้โกงนะครับทุกคน
โอ้โห
แค่วันนี้ผมจะลดความอ้วนนะผมไม่อยากกินน้ำอัดลมเยอะ
อืม โอ้โหผมแบบชิวๆอ่ะพี่
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ ไม่ได้แดกผมหรอก
อันนี้แบบมันเป็นใจมากๆเลย
ก็คุณแนวคุณเปิดเลย
แปลกอะ <laughs> เจ็ดแต้มเท่าเดิมเลยพี่
ไม่รอช้า
ไม่รอช้าครับผม
<coughs> ขอไปแล้ว พี่ต้องกินใช่ไหม
จัดไป
นะ น้องๆอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ
ว่าครึ่งหนึ่งก็พอแล้วมั้ง
เฮ้ยพี่ใจถึงพอ
เฮ้ยไม่ใช่ผมกลัวพี่เป็นลมตายขาน้ำมันลม
ไอ้น้อง รู้จักไว้ในสนามรบอะ
งานรู้จักเลย
สงครามยังไม่จบเดี๋ยวเพิ่งนับศพทหาร
นับเลยได้ไหมเนี่ย
นับเลยก็ได้
เฮ้ย
ไปนะ
จัดไป เฮ้ย เร็วแบบว่า โอ้โห
อิ่มแล้วกลับบ้านเลยแม่
ใช้พลังหน่อยพลังหน่อย เข้าใจไหม
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยใจเย็นจะไม่หมดเลย หน้าแดงแล้วพี่เนี่ย
มันไม่เหน็ดเหนื่อยอะไรนักหนาถ้าตั้งใจเล่นเนี่ย
ทุกคนครับ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่สมควรแพ้นะครับ <coughs> ทุกตัวบอกว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
ใช่เหรอ เฮ้ยเจที่
ใช่
พูดเรื่องนี้เสมอ
ใช่ เมื่อไหร่พรุ่งนี้จะเช้า
น่า ทุ่มครึ่งแล้ว
ทุ่มครึ่งแล้วไม่กลับบ้าน
ใช่แล้วไม่กลับบ้านกลับช่องครับผม
มาสับแล้วนะ เองต้องแพ้
จัดไปเลย
นี่โชว์เลย
เฮ้ย เก้า
บ้าไปแล้ว
เอ้ย บอกแล้วว่าสงครามไม่จบอยู่เพิ่งนับศพทหาร
อะไรอะจะเก้าปเก้าอ่ะ
เป็นไง อย่าดูถูกคนอย่างข้านะเว้ย
อ้าว วู้
แต่
อ่ะผมให้โอกาสพี่ในเมื่อพี่ให้โอกาสผมจานหนึ่งผมจะให้โอกาสพี่จานหนึ่ง
ขอบคุณครับน้อง
อ่ะจัดไปหรือว่าเราเจ้าๆกันแล้ว
เกือบไม่รอดแล้ว ทำไมมากับดวงวะวันนี้ น้อง นี่คุยแล้ว คือไม่หายใจเลยใช่ไหม
ปเก้าสองเด้ง
ทุกคนครับคนอะไรมันจะซวยขนาดนี้ครับ
เออ ดวงดีเกิน อู้
เนี่ยนะที่เขาบอกว่าเหนือแปดจะมีเก้า มาจัดไหม
อ่ะจัดไปวัยรุ่น
มีอ้วกไหมมีกระโถนไหม
ใจเย็น เมื่อกี้ก็ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาทำใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่า แค่นี้แล้ว
เกมนี้เกมสุดท้ายนะครับหวังว่าผมจะไม่แย่ซะเกินไปนะครับทุกคน
ครับผม คนมันดวงดีอะครับผม
ไอ้สอง
ไอ้สาม
อย่าดูถูกคนอย่างข้านะเว้ย
โคตรเซียน โคตรเซียนเมืองไทย
เอ้ยเฮียโคตรเซียน
ใช่แล้ว
ขอสักทีได้ไหมขอแบบปอกเก้าสองเด้งเลยนะ
น้องจะตัดหรือเปล่าล่ะ
มาผม
พี่ไม่อยากโกง
แบบทำให้ด้วย
เอาได้ตามใจ
อ่ะ แบบชิวๆอ่ะพี่เนาะ
มันต้องแจกคนเขาก่อนไม่ใช่เหรอ
เอาละ อ่ะต่อ
เอาไม่เป็นไร
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
ว่าไงสอง
ขอสักหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องขอแล้ว พี่ปอกเก้า
เฮ้ย ปากสั่นเลย
ไม่ทันแล้วเนาะพี่ปอกเก้า
บอก10
น่า
ป่า
เป็นไงเป็นไง
โถให้โอกาส
ครับผม ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้กับ น้องโฟกด้วยนะครับ
กลับบ้านดีกว่า
โฟกเกียร์ไลท์เฮ้ยใจเย็นเลย <laughs> ยังไม่ได้กินเลย
เออนะสักหน่อยขอแห้งพอดีเลย จุใจ
อ่อยไว้หน่อยเหลือไว้ให้หมามันแดก
ไป
อันนี้กินจริงนะครับทุกคนไม่มีแบบว่าเอาแพมเพิร์สไว้ในคอนะครับแล้วก็เอา ให้มันแบบซึมน้ำไปเองแล้วก็ออก สำหรับน้องๆให้มี ผู้ปกครองต้องนั่งดูด้วยนะฮะ อันตรายถ้ากินเป๊ปซี่เยอะ ต้องค่อยๆกิน เป็นไรฮะ
<laughs> กำลังจูนท้องอยู่
อ๋อคือท้องอยู่
ดูพ่อเจ็บไหม ซ่าเลย แต่บ้านผมนี่โคตรเซียนบอกเก้า ขิงเก่ง ขิงเก่งขิงเก่งอร่อยอร่อย ไม่เลยมันจะเลยแต่ก็ไม่เลย สุดใจแสดงว่าช่วงนี้หิวน้ำอยู่น้ำอากาศร้อน ร้อนเลย จอแก้วต่อ เลยแล้วไม่ตกนะ
ใช่ครับเพราะว่าแบบโค้กมันมีแก๊สเยอะนะครับก็ค่อยๆกินนะครับทุกคนอันนี้เป็นคลิปเล่นๆนะครับเล่นกันแค่2คนพอ เล่นเยอะไม่ได้นะครับอย่าลาม <laughs> อย่าสนุกนะครับผมไม่ได้ มา ก็อันนี้ก็เป็นของน้องโฟกไปนะครับสำหรับวันนี้ ผมนะครับในฐานะที่เป็นคนคิดเกมนะครับผม โคตรสวยนะครับสวยคนแรกเลยนะ
โอ้ยเริ่ม อาย
ก็เราก็ขอจากกันไปก่อนในวันนี้เดี๋ยวเกมหน้ามีอะไรมาใหม่ๆก็จะ มาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับเผื่อทุกคนอยากเล่นบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมต้องขอกล่าวคำว่าเฮ้ยอย่าพึ่งสิ
อย่าพึ่งสิได้หมดเลย
อย่าลืม
ลืมอะไรอ่ะ
กดไลค์
เออกดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
นั่นแหละเนี่ยไอ้ตรงไงวะปั๊บปิ้งปิ๊งปิ๊งอ่ะนั่นแหละกดให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าลาก่อย
เดี๋ยว
ไม่ขัดเลยเหรออ๋อสวัสดีครับลาก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับนี่จบเถอะ
ไม่ไหวก็พอ